สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่ ในช่องของผมนะครับ ซึ่งเป็น อี พี ใหม่กันในวันนี้ แต่ว่า การ์ตูนที่ผมจะมาแนะนำไม่ใช่การ์ตูนใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ เป็นตำนานเรื่องหนึ่งในวงการ manga นะครับ ทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ มีคนหลายคนชื่นชอบมันมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เรื่องที่จะเล่านะครับก็ชื่อว่า Monster คนปีศาจนะครับ จะเป็น manga แนวอ่า Psychology นะครับที่แต่งโดยอาจารย์นาโอกิ อุราซาวะ ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์นะครับเรื่อง twentieth Century Boy ที่เป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่น แล้วยังชอบกันมากๆนะครับ ก็อันเนี้ยจะเป็นผลงานของอาจารย์แก ซึ่งเขียนก่อนเรื่อง twentieth Century Boy นะครับ เป็นการเล่นกับจิตใจของมนุษย์นะครับ อันนี้ก็จะกล่าวถึงนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องก็คือ ดอกเตอร์เทมะ เคโนโซนะครับ ศัลยแพทย์หนุ่มชาวญี่ปุ่นที่มีฝีมือดี อนาคตไกลนะครับ ทำงานประจำการอยู่โรงพยาบาล อิสเลอร์เมโมเรียลนะครับ ในเมืองดุสเซสตอปนะครับ ซึ่งเป็นเยอรมันตะวันตก วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องถึง จุดที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างจรรยาบรรณทางการแพทย์ หรือความก้าวหน้าทางสายอาชีพนะครับ เพราะว่า เขามีการผ่าตัดเนี่ยสองรายการ พร้อมๆกันนะครับ คนหนึ่งเป็นเด็กนะครับที่ชื่อโยฮันลีเบลเด็กชายฝาแฝดอายุเก้าขวบ ซึ่งอยู่ในอาการโคม่าเพราะว่าเขาถูกยิงเข้าที่ ศีรษะนะครับ แล้วก็ อีกคนนึงก็จะเป็นคนที่เป็นลูก นายใหญ่นายโตนะครับ ถ้าเกิดว่าเขารับปากที่จะไป ทำตรงนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีความก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับ แต่ว่า วันนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกจรรยาบรรณเป็นอย่างแรกนะครับ เพราะว่าการรักษานะครับเหมือนสภากาชาดไทยเนี่ยใครเจ็บป่วยมาไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็ต้องให้การรักษาก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ เป็นกฎสากลประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ ทางดอกเตอร์เทมะเนี่ยเขาก็เลยเลือก พอเลือกอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตดอกเตอร์เทมะนะครับ แฟนก็ทิ้งนะครับ หน้าที่การงานก็หดหาย รู้สึกย่ำแย่ไปหมดนะครับ จากที่เคยได้รับการสนับสนุนก็ ถูกลดการโปรโมทลงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะช่วยเด็กชายที่ชื่อโยฮันลีเบล เด็กชายฝาแฝดอายุเก้าขวบนั่นเองนะครับ พอโยฮันเนี่ยฟื้นขึ้นจากอาการโคม่านะครับ เขาก็หายตัวไปจากโรงพยาบาลพร้อมน้องสาวฝาแฝดที่ชื่อแอนนารีเบลอย่างไร้ร่องรอยนะครับ พร้อมกับการตายปริศนาของผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหน้าแพทย์อีกสองคนนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ดร.เทมมะเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะครับ แต่ พอเขานึกย้อนกลับไปนะฮะเขาเคยพูดกับเด็กคนนี้ประมาณว่า ย่ำแย่และชีวิตไม่มีอะไรดีเลย ด้วยอาการแบบเศร้าสุดขีดนะอาจจะเมาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็พูดอารมณ์ประมาณโกรธๆนิดนึงว่าอยากจะฆ่าผู้อำนวยการที่เคยสนับสนุนเขาแต่ตอนนี้เปลี่ยนท่าทีไปแล้วนะครับเด็กชายโยฮันรีเบลได้ฟังดังนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เป็นเหตุเหตุนั้นหรือเปล่าที่ ทำให้ผู้อำนวยการคนนี้ต้องตายนะครับ คนที่ตกกลายเป็นต้องผู้ต้องสงสัยนะครับว่ากลายเป็นดร.เทมะ ดร.เทมะเนี่ยเขาก็เลยต้องไขคดีด้วยตนเองว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กับเหตุการณ์ตรงเนี้ยเพราะว่าเขา เลือกจรรยาบรรณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วหรือเปล่านะครับ เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปนะครับในการที่ ดร.เทมะเนี่ยก็ตามหา ตัวของโยฮันรีเบลที่หายตัวไปนะครับเก้าปีต่อมา ดร.เทมะเนี่ยก็ได้ไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องหลายคดีนะครับที่เกิดรอบรอบตัวเขานะครับ เขาก็เลยอยากจะหาความจริงให้กระจ่างนะครับว่า ใครเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังของการฆาตกรรมพวกนี้นะครับแล้วเขาก็คิดว่าคนคนนั้นก็คือโยฮันรีเบลเด็กอายุเก้าขวบที่เป็นฝาแฝด ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ดร.เทมะก็เลยมีความรู้สึกผิดที่ ทำการแบบรักษาให้เด็กคนนี้นะครับปลุกปีศาจร้ายคนนี้ขึ้นมาเขาก็เลยออกเดินทาง หาตัวโยฮันรีเบล แต่ในขณะที่เขาออกตัวตามหาเนี่ยเขาก็โดนไล่ล่าจากทางการไปด้วยนะครับ ดร.เทมะเนี่ยเขาก็เลย รู้สึกเนี่ยแบบ ไม่โอเคเอามากๆนะครับเรื่องราวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ คือมันจะเป็น การ์ตูนที่กล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างตะวันตกกับตะวันออกของเยอรมันในสมัยสงครามนะครับ แล้วก็ มีเนื้อหาที่เป็นทางการเมืองค่อนข้างมากถ้าใครไม่ชอบตัวหนังสือเยอะๆอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบแนว โคนันอยู่แล้วนะครับกินไดอิจิที่มีการสืบสวน ต้องการใช้เหตุใช้ผลเนี่ย มันสนุกมากๆนะครับสำหรับ การอ่านเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราสงสัยใครรู้ เอ้ย คนนี้มันเป็นคนดีหรือเปล่า หรือว่าคนนี้ เป็นคนไม่ดีกันแน่นะครับ เราจะไม่อาจรู้ได้จากการ อ่านหน้าตัวละครเพียงหน้าเดียวนะครับ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมี มิติที่แตกต่างออกไปนะครับ คนคนหนึ่งอาจจะทำอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายก็ได้ เราเดาทางไม่ถูกนะครับ แล้วตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยรู้สึกว่า พีคและก็สนุกมากๆนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามว่า อ่า ตามชื่อเรื่องเลยนะครับว่า Monster ตกลงใครกันแน่ที่เป็น ปีศาจนะครับ คนในคราบหนังแกะ หรือเปล่าที่ทำให้คนด้วยกันเนี่ยดูแย่ลงนะครับ มันคล้ายๆว่าคนที่ดูเหมือนจะเป็นคนดีกลับกลายเป็นคนเลว แต่คนที่เป็นคนเลวดูเหมือนจะกลายเป็นคนดีนะครับ เพราะว่ามันก็จะแยกไม่ออก มันก็เลยชื่อว่า Monster คนปีศาจนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ไปหา มาอ่านกันได้นะครับ สนุกมากๆนะครับ อาจารย์แกก็เขียนหลายเรื่องนะ เรื่องที่พีคๆที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆนะครับ แนวๆเนี้ย ก็จะมีเรื่องอ่า twentieth Century Boy นะครับ แล้วก็ เรื่องอ่า อะตอม คือมันเป็นเรื่อง ที่แต่งดัดแปลงมาจากเรื่องอะตอมนะครับ เรื่อง Android อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็สามารถไปจัดได้นะครับ น่าจะมีขายอยู่นะครับ มันมีพิมพ์ใหม่พิมพ์เก่าให้สะสมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ